มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดเรียกได้ว่าสำหรับทางด้านพ่อเอกถึงกับบอทนค่ะพี่น้องได้มีการตอบกลับนะคะสำหรับคำถามคำถามนี้เนี่ยซึ่งเรียกได้ว่ามีคนถามเข้ามาเยอะเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับอดีตของอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละค่ะพี่น้องว่าน้องเป็นไผมาแต่ไสนะคะมาอยู่นี่ได้จังไดอีหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าก็คือแบบอยากมีคนรู้จักนั่นล่ะอยากมีคนรู้จักประวัติของน้องเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะสำหรับทางด้านพ่อเอกค่ะพี่น้องก็ได้มีการตอบกลับไปแบบนี้ เพิ่นก็บอกว่าบ้านแม่เลี้ยงบ่แม่นบ้านเกิดมีคนถามมาเยอะที่เขมราฐอุบลเพิ่นว่าจังซี่แหละค่ะพี่น้องก็คือตอบอย่างชัดเจนหลังจากที่มีคนถามกันเข้ามาหลายเนาะพี่น้องเนาะว่าสำหรับที่เขมราฐมันคือบ้านเกิดของอุ๋งอิ๋งใช่ไหมพ่อเอกก็เลยตอบมาอย่างชัดเจนนี่แหละค่ะพี่น้องว่าบ่แม่นนะคะบ่แม่นบ้านเกิดของน้องที่จริงแล้วนี่อุ๋งอิ๋งน้องเกิดที่กรุงเทพเด้อค่ะพี่น้องนะคะน้องเกิดอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ทางกรุงเทพพุ่นละนะคะแล้วพ่อเอกก็ตอบอย่างชัดเจนนะคะว่าอยู่ที่เขมราฐอุบลนี่ไม่ใช่บ้านเกิดแต่เป็นบ้านของแม่เลี้ยงซึ่งอุ๋งอิ๋งตั้งแต่น้อยนะคะแอดมินก็บ่ทราบชัดเจนค่ะพี่น้องว่าน้องไปอยู่กับแม่เลี้ยงช่วงประมาณกี่ปีนะคะแล้วน้องจังอ่าได้มาอยู่กับกับแม่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ทราบคือกันนะคะแล้วนี่ล่ะนะคะสำหรับทางด้านพ่อเอกก็ถึงกับบ่ทนได้มีการตอบชัด เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือกระจ่างเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้หลายคนก็บอกว่าจะอยู่ไหนจะเกิดอยู่ที่ไหนนะคะคนก็สิฮักนะคะอยู่วันยังค่ำรักนะอุ๋งอิ๋งบางคนก็บอกว่าอยู่ที่ไหนก็ดีหมดแหละครับขอให้อีหล่าเป็นคนดีตลอดไปนะคะคนที่เขาบ่รู้เขาก็อยากรู้ล่ะครับนะคะอีหล่าบ่ลืมบ้านเกิดแล้วก็อย่าลืมพี่น้องลุงป้าน้าอาเด้อครับเป็นจังใดคะพี่น้องผู้นี้ก็บอกว่าอะไรก็ช่างพ่อเอกแม่หน่อยคือพ่อแม่ที่ดีที่สุดนะคะสำหรับผู้นี้บอกว่าพอน้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงทุกคนก็อยากจะเคลมว่าน้องเกิดที่นั่นโตที่นี่อยากมีส่วนร่วมก็เท่านั้นสุดท้ายแล้วเราต้องอยู่กับปัจจุบันสำหรับผู้นี้บอกว่าอีหลานี่อยู่กับแม่เลี้ยงจนอายุสิบสามปีแล้วก็จังได้มาอยู่กับแม่หน่อยพันนะพี่น้องก็บ่ทราบคือกันว่าน้องอยู่กับแม่เลี้ยงตั้งแต่อายุจักปีแต่ว่าพอสิบสามปีนี่อุ๋งอิ๋งน้องได้มาอยู่กับแม่หน่อยแม่แท้ๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็คืออยู่เขมราฐนี่ไม่ใช่บ้านเกิดแต่เป็นบ้านของแม่เลี้ยงก็ก็คือสิเข้าใจกันชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะสำหรับผู้นี้ก็บอกว่าประวัติก็คือประวัติมีทุกมีทุกคน เส้นทางชีวิตตั้งแต่เกิด ไม่มีใครอยู่กับที่ชีวิตต้องดำเนินโยกย้ายอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดพันนะพี่น้องเอา เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าจังใดแน่นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาว่ามาจากกันได้บางคนก็บอกว่าอดีตไม่สำคัญปัจจุบันสำคัญที่สุด นี่แหละอย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันว่าเขามา ในอุ๋งอิ๋งในตอนนี้ถือว่าเป็นศิลปินที่ดังแล้วนะคะก็มีคนอยากรู้ประวัติของน้องโดยเฉพาะนะคะการที่ทุกคนได้ทราบมาว่าเมื่อคืนนี้นะคะน้องได้ไปทำการแสดงอยู่ทางเขมราฐซึ่งถือว่าเป็นสถานที่นะคะที่เป็นความทรงจำของอุ๋งอิ๋งในวัยเด็กก็คือน้องได้มีการไปร้องเพลงเปิดหมวกนะคะเพื่อเป็นทุนการศึกษาอยู่ที่นี่นะและเมื่อคืนอุ๋งอิ๋งก็ไปทำการแสดงอยู่หมองนี้จังซี่แหมหลายคนก็เลยพากันอยากทราบประวัติของน้องหลายคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนอยากจะรู้ประวัติของน้องนะคะแต่มันบ่แม่นเด้ค่ะพี่น้องถึงแม้ว่าอุ๋งอิ๋งสิเป็นศิลปินที่ดังก็จริงแต่ว่าเฮาก็คือแบบอย่าสะก้าวก่ายต้องใช้คำนี้คำว่า เอฟ ซี กับศิลปินมันสิมีเส้นบางๆกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะการที่เฮาสิถามอุ๋งอิ๋งถามเรื่องนั้นถามเรื่องนี้ประวัติอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้เชื่อว่าหลายคนนี่อยากรู้แม้แต่แอดมินก็ยังอยากรู้แต่ว่าอย่าจะไปสอบไปถามคักหลายค่ะพี่น้องพ่อเอกแล้วก็ตอบบ่หวาดบ่ไหวนะคะแล้วก็ตอบบ่หวาดบ่ไหวคันขึ้นชื่อว่าประวัติเนาะพี่น้องเนาะคันแม่นพ่อเอกเราเอาเอามาเขียนเป็นแบบจารึกไว้นี่ตั้งแต่เกิดอุ๋งอิ๋งเกิดอยู่ไสแน่แล้วน้องไปทำอะไรบ้างจังสิแหมคันหลายคนอยากรู้ขนาดนั้นนี่คันแม่นพ่อเอกเราทนบ่ไหวอีหลีนี่เราเฮ็ดจังซั่นอีหลีเด้ค่ะพี่น้องก็คือจะมีการเขียนแผ่นจารึกไว้ก็คือบ่ต้องให้หลายคนไปสืบประวัติเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่าไอ้เมก็มองว่าเฮาก็ควรที่สิแบบให้เกียรติน้องนำบ่แม่นว่าอยากรู้หยังเฮาก็ต้องถามให้มันได้เฮาก็ต้องได้คำตอบจั่งซี้แหมมันบ่แม่นค่ะพี่น้องเราสามารถที่จะอยากรู้ได้นะคะแต่ว่าเฮาก็ต้องอยู่ในขอบเขตอย่าซะแบบล่วงเกินจนเกินไปแม่นบ่ซะเนานะคะหลายคนบอกว่าอดีตนี้บ่สำคัญบ่ต้องไปโฟกัสดอกค่ะพี่น้องว่าตั้งแต่น้อยอุ๋งอิ๋งน้องมาแต่ไสเกิดมาแต่ไสคันเว้าถึงเรื่องประวัติของแต่ละคนนี่ประวัติของแต่ละคนคือก็คือคันเว้าตั้งแต่น้อยๆนี่มีหลายอรรถล่ะเนาะพี่น้องเนาะเว้าบ่หวาดบ่ไหวอุ๋งอิ๋งก็คือกันคันสิให้แบบพ่อเอกเลามาไล่ลำดับว่าตั้งแต่เกิดอุ๋งอิ๋งไปไสอุ๋งอิ๋งเกิดมาแต่ไสแล้วไปอยู่ไสจั่งซี้แหมคันสิให้พ่อเอกเลามาไล่ประวัตินี่มันยาวนะคะมันยาวมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะหลายคนก็บอกว่านี่แหละอุ๋งอิ๋งน้องเป็นศิลปินที่ดังไงนะทุกคนถึงได้อยากรู้นะคะแต่ก็คือจังหวะนั้นแหละค่ะพี่น้องเราก็ควรที่สิแบบ เว้นระยะห่างให้เกียรติศิลปินเพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าอยากรู้อันใดเราก็ต้องรู้ให้มันได้มันบ่แม่นค่ะพี่น้องนะคะเอา เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องเรื่องที่เรียกว่าเป็นอ่าเรื่องราวชีวิตของอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ตอนเด็กนั่นแหละค่ะพี่น้องคันให้แอดมินเว้าแอดมินก็เว้าได้อยู่นะคะก็เว้าได้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้แบบละเอียดคักจั่งซี้แหมก็คือตอนเด็กอุ๋งอิ๋งนี่เกิดอยู่ที่โรงพยาบาลทางกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็แอดมินก็บ่ทราบคือกันว่าน้องนี่มาอยู่กับแม่เลี้ยงนี่จักปีพอน้องอยู่กับแม่เลี้ยงได้ถึงอายุสิบสามปีน้องก็มาอยู่กับแม่น้อยแล้วนี่ล่ะชีวิตของอุ๋งอิ๋งน้องก็ต้องหาเงินจั่งซี้แหมดิ้นรนหาเงินเพื่อที่สิมีเงินจุนเจือครอบครัวเพื่อที่สิมีเงินเข้ามาในครอบครัวนี่คือนี่คือชีวิตเส้นทางของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วจนว่าได้มาสมัครออดิชั่นกับบอสโจยมนินทร์จนกลายเป็นศิลปินที่โด่งดังเท่าซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะแค่เฮาเฮาสิว่าจั่งใดล่ะได้เห็นส่ำนี้ได้ฟังส่ำนี้เฮาก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวน้องแล้วเพราะฉะนั้นแอดมินก็มองว่าบ่ต้องไปสืบเบิ่งบ่ต้องไปค้นเบิ่งดอกค่ะพี่น้องประวัติอ่าก่อนหน้านี้ว่าอุ๋งอิ๋งน้องเป็นใครอะไรมาจากไหนเฮาโฟกัสที่ปัจจุบันนะคะโฟกัสที่ปัจจุบันทุกคนจะมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปนั่งเครียดค่ะพี่น้องว่าเอออุ๋งอิ๋งตั้งแต่ตั้งแต่กี้นี่อุ๋งอิ๋งน้องไปอยู่กับผู้นั้นไปอยู่กับผู้นี้จั่งซี้แหมนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องอ่าถามว่าอุ๋งอิ๋งน้องเป็นเด็กที่กตัญญูนะคะคักบ่กตัญญูคักเติบหนึ่งหลายคนอาจจะมองว่าน้องไปอยู่กับแม่เลี้ยงน้องสิแบบลืมบุญคุณแม่เลี้ยงบ่ผู้นั้นผู้นี้เลี้ยงน้องมาน้องสิลืมบุญคุณบ่อุ๋งอิ๋งน้องไม่เคยลืมต้องใช้คำนี้อุ๋งอิ๋งน้องไม่เคยลืมแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันเป็นเป็นเป็นส่วนเรื่องในครอบครัวเพิ่นจั่งซี้แหมเฮาก็เลยบ่สามารถที่สิแบบรู้ไปคักกว่านั้นได้เฮาก็รู้เฉพาะจุดของเฮาวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะเอาก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าเข้ามาสวัสดีค่ะ